ชาวไร่อ้อยร้องศูนย์ดำรงธรรมชลบุรี วอนรัฐเร่งจ่ายเงินช่วยเหลือตัดอ้อยสด สมาคมเพื่อเกษตรกรภาคตะวันออกเข้าพบผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี เพื่อสะท้อนปัญหาของเกษตรกรชาวไร่อ้อย หลังรัฐบาลมีนโยบายลดการเผาอ้อย เพื่อลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ส่งผลให้เกษตรกรต้องแบกรับต้นทุนที่เพิ่มขึ้นจากการตัดอ้อยสดแต่ยังไม่ได้รับเงินช่วยเหลือตามที่เคยกำหนดไว้นะคะ ล่าสุดวันนี้ชาวไร่อ้อยจากสมาคมเกษตรกรภาคตะวันออกรวมตัวกันกว่า ห้าสิบ คน เข้ายื่นหนังสือต่อนายธวัชชัยศรีทอง ผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี เพื่อขอความช่วยเหลือหลังไม่ได้รับเงินช่วยเหลือค่าตัดอ้อยสดตันละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ตามที่รัฐบาลเคยมีนโยบายไว้ในฤดูการผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดโดยตัวแทนเกษตรกรเผยว่าในฤดูการผลิตอ้อยปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รัฐบาลมีมาตรการเข้มงวดในการลดปัญหาฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า โดยเน้นให้ภาคการเกษตรลดการเผาอ้อย ซึ่งเกษตรกรได้ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี ส่งผลให้ปริมาณอ้อยสดที่ส่งเข้าโรงงานน้ำตาลนั้นเพิ่มขึ้น โดยข้อมูลล่าสุดวันนี้นะคะ พบว่าปริมาณอ้อยเข้าหีบทั่วประเทศเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบสามจุดหนึ่งเจ็ด ล้านตัน แบ่งเป็นอ้อยสด หกสิบสองจุดห้าหก ล้านตัน และอ้อยไฟไหม้ สิบจุดหกหนึ่ง ล้านตัน คิดเป็นเพียง สิบสี่จุดห้าหนึ่ง ของอ้อยทั้งหมด ซึ่งปริมาณอ้อยไฟไหม้ลดลงเป็นอย่างมาก เมื่อเทียบกันกับปีก่อน แสดงให้เห็นถึงการให้ความร่วมมือของเกษตรกรชาวไร่อ้อย ในการลดการเผาอ้อยนะคะ ขณะที่การตัดอ้อยสดทำให้เกษตรกรต้องแบกรับภาระค่าใช้จ่ายที่สูงขึ้น โดยเฉพาะค่าแรงเก็บเกี่ยวที่เพิ่มขึ้น ซึ่งในฤดูการผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เกษตรกรนั้นยังไม่ได้รับเงินช่วยเหลือค่าตัดอ้อยสดตันละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทค่ะ ตามที่รัฐบาลนั้นเคยมีนโยบายเอาไว้นะคะ สมาคมเพื่อเกษตรกรภาคตะวันออกเนี่ยจึงได้เข้าพบผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีค่ะ เพื่อขอให้ช่วยนำเสนอปัญหานี้ต่อรัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้เร่งพิจารณาจ่ายเงินช่วยเหลือเกษตรกรโดยเร็ว เพื่อบรรเทาความเดือดร้อน และเป็นแรงจูงใจให้ชาวไร่อ้อยตัดอ้อยสด ลดปัญหาการเผา และช่วยแก้ปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ตามแนวทางที่รัฐบาลกำหนดนั่นเอง นิราชทิพย์ศรี นันทพลทิพย์ศรี ภาพข่าว สันหวันโกกะอิน รายงาน